ราศีพิจิก คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ เป็นคลิปที่จะเข้ามาช่วย เป็นคลิปที่จะเข้ามาแก้ไข ให้ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก มีดวงชะตาที่ดีตลอดไป จนถึงสิ้นปี ชาวราศีพิจิก ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป ก็คือช่วงวันที่ 18 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดี อยู่ในช่วงที่หลายอย่างลงตัว หลายอย่างเข้ารูปเข้ารอย ไม่ว่าในช่วงนี้ ชาวราศีพิจิก จะคิดจะลงมือทำอะไรสักอย่าง ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ซึ่งจังหวะต่างๆ โอกาสที่เข้ามาในช่วงเวลานั้นๆ จะเป็นช่วงจังหวะที่พอดี มีโอกาสเปิดกว้างเสมอ และที่สำคัญนับตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนั้น ดวงชะตาในหลายๆด้านของชาวราศีพิจิก จะค่อยๆฟื้นตัว จะค่อยๆปรับเปลี่ยนไปอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถึงจะดูไม่หวือหวาอะไรมากนัก แต่ชาวราศีพิจิกก็จะมีดวงชะตาที่ดีขึ้นทุกวัน และในช่วงเวลาเดียวกัน ในทางโหราศาสตร์ จะมีดาวใหญ่ที่สำคัญ มีการเคลื่อนย้าย มีการขยับที่ ซึ่งจะส่งผลต่อดวงชะตาของชาวราศีพิจิก และทั้ง 12 ราศี แต่ชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบในแง่บวกมากกว่าได้รับผลกระทบในแง่ลบ จึงทำให้ดวงชะตาด้านการงานด้านการเงินของชาวราศีพิจิก มีดวงชะตาที่ดีขึ้น จนถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 4 จากบรรดาทั้งหมด 12 ราศี ซึ่งในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป นั่นจะทำให้การงานการเงินของชาวราศีพิจิก มีทิศทางมีแนวโน้มที่ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนอย่างมาก แต่ในเมื่อดวงชะตาของชาวราศีพิจิก มีดวงชะตาที่ดีแล้ว ก็ย่อมจะเกิดปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ที่จะเข้ามาขัดขวางเข้ามาเป็นอุปสรรค ที่จะเข้ามาสร้างปัญหาให้กับชาวราศีพิจิกได้เช่นกัน แต่ปัญหาหรืออุปสรรคกีดขวางนั้นจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก 2 แบบด้วยกันก็คือ 1. ปัญหาหรืออุปสรรคจะเกิดตอนเริ่ม หรือระหว่างที่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ 2. ปัญหาหรืออุปสรรคจะเกิดขึ้นตอนที่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสำเร็จไปแล้ว หรือที่เรียกว่าทำสำเร็จลุล่วงไปแล้ว แต่ก็จะเกิดอุปสรรคหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาก่อกวนในภายหลัง 1. การงานของชาวราศีพิจิก ซึ่งปัญหาหรืออุปสรรคจะเกิดตอนที่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสำเร็จไปแล้ว หากชาวราศีพิจิกท่านใด กำลังอยากจะเปลี่ยนงาน อยากหางานทำ ชาวราศีพิจิกก็จะพบเจอช่องทางที่ดี พบเจอโอกาสและจังหวะที่ดี หรือมีคนแนะนำชักชวน เปิดโอกาสให้กับชาวราศีพิจิกอย่างง่ายดาย เรียกได้ว่ามีโอกาสที่ดีและเปิดกว้างกว่าคนอื่นๆ หรือชาวราศีพิจิกท่านใด เป็นนายหน้าขายสินค้า หรือเป็นเซลล์ขายของขายสินค้าบางอย่าง มีโอกาสเจอลูกค้าหลายกลุ่ม ลูกค้าให้ความสนใจ มีความต้องการในสินค้านั้นๆ มีการปิดการขายสินค้าได้เกือบทั้งหมด สามารถทำยอดได้ตามที่ต้องการ แบบนี้คือในส่วนของดวงชะตาที่ดี และได้แรงอุปถัมภ์จากดาวใหญ่ทั้ง3ดวง ทำให้งานสำเร็จไปด้วยดี แต่ในส่วนที่ไม่ดีก็จะเกิดขึ้นตามมาเช่นกัน หรือเกิดขึ้นหลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว สำหรับชาวราศีพิจิกที่หางานทำหรือมีการย้ายงาน มีการเปลี่ยนงานไปแล้วนั้น มีโอกาสจะเจอปัญหาอาจจะไม่เข้าใจในส่วนงานใหม่ๆ จะเจอหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือ ไม่ค่อยให้ความร่วมมือมากนัก เจอบรรยากาศที่แย่ไปกว่าเดิม สำหรับชาวราศีพิจิกที่ทำงานเป็นนายหน้าขายสินค้า หรือเซลล์ขายของ ก็มีโอกาสเจอการเคลมงานเคลมสินค้าเช่นกัน ลูกค้าประเภทจุกจิกกวนใจ ซึ่งมีโอกาสทำให้ชาวราศีพิจิกทำงานสำเร็จไปแล้ว แต่ก็ต้องกลับมาแก้งาน กลับมาแก้ไขปัญหาต่างๆ เรียกได้ว่า อาจจะเหนื่อยหลังจากงานเสร็จไปแล้ว หรือต้องเหนื่อยเพราะตามแก้งาน 2. การเงินของชาวราศีพิจิก ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงนี้ชาวราศีพิจิกอยู่ในช่วงกอบโกย หากมีแรงเท่าไหร่ช่วงนี้กอบโกยตักตุนให้เต็มที่ ซึ่งช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานรอง งานเสริมงานพิเศษต่างๆ ก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่แค่ช่วงนี้ที่ชาวราศีพิจิกจะมีช่วงเวลาที่ดี ช่วงเวลาที่เงินหมุนเข้ามาหา แต่เป็นแบบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว หากชาวราศีพิจิกมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่ดี ถือว่าชาวราศีพิจิกจะตั้งหลักวางรากฐานให้กับครอบครัวได้แบบยาวๆ แต่ในเมื่อชาวราศีพิจิกมีการเงินที่ดี มีการวางแผนทำบัญชีรายรับรายจ่าย ทุกอย่างก็น่าจะดีและค่อนข้างมั่นคง แต่สิ่งที่จะเข้ามารบกวนเข้ามาเป็นอุปสรรคทางการเงินก็คือ ค่าใช้จ่ายแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ถ้าเกิดจากตัวเองหรือชาวราศีพิจิกเช่น การเกิดล้มป่วยของตัวเองหรือคนในครอบครัวแบบกระทันหัน ของใช้ประจำวันมีความจำเป็น เช่นรถยนต์ เกิดเสียหายหรือชำรุด โทรศัพท์หรือของใช้ส่วนตัว แบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ชาวราศีพิจิกรับได้ แต่สำหรับอีกอย่างที่ยากต่อการทำใจก็คือ มีคนรู้จัก ญาติที่มีการเคารพนับถือ พี่น้องหรือคนใกล้ชิด เข้ามาขอยืม เข้ามาขอความช่วยเหลือ ด้วยปัญหา108อย่าง ก็ต้องขึ้นอยู่กับชาวราศีพิจิกเองว่า ควรช่วยหรือควรที่จะให้แค่คำแนะนำ ไม่ได้บอกว่าชาวราศีพิจิกจะโดนโกง แต่หากเป็นจำนวนเงินที่มาก หรือเป็นเงินก้อนใหญ่แล้ว โอกาสที่ชาวราศีพิจิกจะได้คืนตามวันเวลาที่กำหนดกัน นั้นยากมาก หรืออาจจะได้คืนแต่ใช้เวลาในการรอคอยนานกว่าที่ตกลงกันไว้ 3. ด้านโชคลาภ สำหรับโชคลาภของชาวราศีพิจิกในช่วงครึ่งปีหลัง ก็คือช่วงเดือนมิถุนายนไปจนถึงช่วงเดือนธันวาคม ชาวราศีพิจิกจะมีเกณฑ์ดวงด้านโชคลาภที่ดีขึ้นอย่างมาก นอกจากตัวของชาวราศีพิจิกอาจจะพบเจอหรือได้โชคลาภจากสิ่งต่างๆแล้ว ชาวราศีพิจิกจะได้โชคลาภจากคนรักคู่ครองที่มีดวงชะตาเกื้อหนุนกันอยู่ และจะนำพาหรือมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งดลจิตดลใจให้มองเห็นหรือพบเจอกับโชคลาภได้ และหากชาวราศีพิจิกและคู่รัก ชอบไหว้พระสวดมนต์ด้วยแล้ว ดวงชะตาด้านโชคลาภของชาวราศีพิจิก ก็จะมีดวงชะตาที่ดีไปแบบยาวๆเลยทีเดียว การเสริมดวงการแก้เคล็ดที่จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก และทุกๆราศีมีดวงชะตาที่ดีไปแบบยาวๆ 1. ชาวราศีพิจิกต้องหมั่นทำบุญตักบาตร และทุกครั้งที่ชาวราศีพิจิกทำบุญตักบาตรนั้น ชาวราศีพิจิกจะต้องกรวดน้ำแผ่เมตตาให้กับบรรพบุรุษ และกรวดน้ำแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่เจ้ากรรมนายเวรจะได้ลดละความอาฆาตความพยาบาท จะได้ไม่ขัดขวางการทำมาหากิน และจะได้ไม่ขัดขวางโชคลาภของชาวราศีพิจิกได้ 2. ชาวราศีพิจิกต้องหมั่นทำทาน ไม่ว่าจะเป็นการทำทานกับคน หรือการทำทานกับสัตว์ทั่วไป ก็จะถือเป็นการต่อดวงชะตาที่ดี ให้ดีไปแบบดียาวๆ และจะมีดวงชะตาที่ดีไปตลอดทั้งปี ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ซึ่งโดยรวมดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นถือว่าดีมากๆ แต่ก็จะมีอุปสรรคหรือมีสิ่งกีดขวางเกิดขึ้นอยู่บ้าง แต่เชื่อว่าชาวราศีพิจิกจะสามารถแก้ไข และผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้อย่างแน่นอน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆ หรือมีการอัปเดตคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือน ในมือถือของท่านได้ทันทีครับ